ฮัลโหล สวัสดีกันทุกคนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้มีข่าวกระแสของแมวอ้วนนะคะ ที่เป็นข่าวในจีนตอนนี้นะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าใครอยากรู้ว่าแมวอ้วนเป็นใครนะคะ ก็ลองไปศึกษาดูใน TikTok ได้เลยค่ะ ตอนนี้เต็มฟีดไปหมดแล้วนะคะ ซึ่งแมวอ้วนนะคะเป็นชื่อในเกมของเขานะคะ เกมที่เขาเล่นก็คือ Honor of King หรือว่า HOK นั่นเองนะคะทุกคน ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะหลายคนนะคะอยากลองเล่นเกม HOK กันมากๆ ซึ่งแมวอ้วนนะคะเขาเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนค่ะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์จีนนะคะจะต้องมี WeChat ค่ะ หรือว่าเป็นเบอร์ของจีนนั่นเองนะคะ เป็นพวกแบบ คิว คิว อะไรของจีนนะคะ แต่เราเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ global นะคะ เซิร์ฟเวอร์ global ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่รวมทุกประเทศค่ะ มาเล่นด้วยกันเนาะ ไม่ได้มีแต่ประเทศไทยเนาะ ใช่ ก็คือ HOK เป็นเกมต้นฉบับของ อาร์ โอ วี นะคะ เขามาก่อนค่ะ อาร์ โอ วี ก็คือแยกไปเป็นของไทยอีกทีนึง ถ้าก็ทุกคนเข้าใจตรงกันนะ ซึ่งหลายคนน่ะ ตั้งแต่ได้ยินข่าวว่าแมวอ้วนเล่นเกม HOK เขาก็เลยอยากจะเข้ามาเล่นเกมนี้กันมากขึ้นนะคะ ซึ่งหลายคนก็มีปัญหาว่าแบบโหลดไม่ได้ ไม่รู้จะโหลดยังไง มันไม่รับรองภูมิภาค เราก็จะมาบอกนะคะสำหรับ Android นะคะ ส่วน iOS นะคะ ไปหากันเอาเองเนาะ เพราะเราไม่มี iOS ให้ทุกคนดู ซึ่งเราจะสอนโหลด ซึ่งอีกแล้ว <laughs> เราจะสอนโหลดใน Google Play Store นะคะทุกคน ใช่ค่ะ เป็นของ Android ก่อนอื่นที่เราจะโหลด HOK ได้เนี่ย เราให้เราเลือกอีเมลมาหนึ่งอีเมลนะคะ เป็นอีเมลอะไรก็ได้ค่ะที่เราไม่ค่อยใช้เนาะ เราจะใช้อีเมลนี้นะคะ เปลี่ยนภูมิภาคเป็นบราซิลค่ะ ซึ่งเราจะให้ทุกคนเข้าเชื่อมกับประเทศบราซิลก่อน ที่จะโหลดอันนี้ ซึ่งให้เราพิมพ์ว่า แอล เอ พี ซึ่งให้เราพิมพ์ว่า แอล เอ ที นะคะ หรือว่า วี พี เอ็น แลท นั่นเองนะคะทุกคน ให้เราโหลดอันนี้นะคะ สีเขียวๆเนี่ย มันจะขึ้นอันแรกเลยนะทุกคน นี่ เราก็กดติดตั้งค่ะ รอรอรอค่ะ โอเคค่ะ กำลังติดตั้งค่ะ ถ้าเสียงเราเปลี่ยนไปก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย แล้วก็กดเปิดใช่ไหมคะ แล้วเราก็กดสีเขียวได้เลยค่ะ อันนี้ก็รอนะคะ แล้วให้เราเลือกนะคะ ประเทศบราซิลค่ะ ตรงนี้ โอเค ก็ให้เรากดไปที่บราซิลได้เลยค่ะ โฆษณา ให้เราเลือกอันไหนก็ได้ค่ะ เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้
เธอให้ผมจบที่
รอโฆษณานะคะ จากนั้นก็ให้เรากดสีเขียวค่ะ แล้วก็กดอนุญาตตกลงนั่นเองนะคะ
ชีวิตอยู่ด้วย
ตอนนี้มันเราก็รอให้มันโหลด
อยากเจอเธอทุกวัน
ไปเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ
ขอเป็นใจได้ไหม
ก็ให้ทุกคน โหลดให้มันโหลดทิ้งไว้เลยค่ะ
ที่เธอไม่ไหว
แล้วก็เข้ามา Google Play Store เหมือนเดิม
ที่คนอยู่ด้วยกันก่อนไปทีวีทำไม
แล้วก็พิมพ์คำว่า ทุกคนก็จะเจออันแรกค่ะ
โอ้ยแม่แม่ยังร้องเพลงในทีวีแบบนี้อยู่อีกเหรอทำไมแม่ไม่ร้องในวีเพล่ะ
โอเคก็คืออันนี้นะคะทุกคน
เนี่ยแม่ฉันกำลังร้องเพลงแย่งมาอยู่พอดีเลยเนี่ยเนี่ยแย่งแล้วพอดีเลยโอเคโอเคมาพร้อมนะ
ก็กดเข้าไปแล้วก็กดติดตั้งได้เลยค่ะ
หากมี
หากมีรถไฟ
ส่วนถ้าใครโหลดเกม
รถไฟฟ้า
เอช โอ เค แล้วสมัครเสร็จแล้วสามารถลบแอปวี
ไปทั่วชมสุริยา
พี เอ็น ได้เลยไหม
บ้านโอ้ยแม่จะร้องก่อนโอ้ยแม่ฉันจะรอไปเลยไปฉันจะร้องก่อน
ให้เราเล่นไปสักพักก่อนค่ะ แล้วค่อยลบเพื่อให้บัญชีเรามันเชื่อมกันก่อน พอมันเชื่อมเสร็จแล้วนะคะเราค่อยมาลบ
อยู่ด้วยกันนะ
วี พี เอ็น นะคะ
มันคงจะดีนะเนี่ย
นี่นะคะ ก็ถอนการติดตั้งได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราโหลด เอช โอ เค แล้วก็สมัครบัญชีใน เอช โอ เค เรียบร้อยแล้ว ส่วนถ้าเกิดว่ามันหลุดเข้า เอช โอ เค ไม่ได้ก็ให้เรามาโหลด วี พี เอ็น มาอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ไปเข้าอีกรอบนึง แต่แนะนำว่าให้เราเล่นสักพักนึงก่อน แล้วก็ค่อยลบก็ได้ ซึ่ง วี พี เอ็น ตัวนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะกินเน็ตแล้วก็กินแบตด้วย ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบ รีบเข้าไปเชื่อมบัญชีใน เอช โอ เค ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยมาลบ วี พี เอ็น เนาะ ซึ่งวิธีก็มีแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ยากเลย สำหรับการเปลี่ยนภูมิภาค วี พี เอ็น เป็นบราซิลนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเล่น เอช โอ เค ได้ โดยที่ไม่ต้องไปสมัคร WeChat หรือว่าไม่ต้องไปมีเบอร์โทรจีน ไม่ต้องไปเล่นเซิร์ฟจีนก็เล่นเซิร์ฟ global ได้เหมือนกัน ซึ่งเซิร์ฟ global ก็มีตัวน้องแมวอ้วนที่คนจีนคนนั้นเล่นที่เป็นข่าวเหมือนกันค่ะ อ่ะสำหรับคนที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกดเข้าเกม เอช โอ เค เลยค่ะ ก็รอมันเข้านะคะทุกคน ช่องทางการสมัครมีเป็น Google นะคะ หรือว่าอีเมลนั่นแหละกับ Facebook ค่ะ แนะนำว่าถ้าใครจะสะดวกจริงๆ ก็ให้เชื่อม Facebook ไปเลยเนาะ มันจะได้เป็นรูปโปรไฟล์ใน Facebook เราด้วย เวลาเราเปลี่ยนอะไรก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นเหมือนกับเกมอื่นๆนะคะ รอมาโหลดค่ะ อันนี้คือเราเชื่อมกับ Facebook ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะไม่ได้เข้ามาหน้านี้เลย ทุกคนจะ ต้อง นี่ทุกคนเห็นนี่ไหม นี่ค่ะเป็นการเชื่อมเพื่อนเชิญมา <laughs> อัดคลิปก่อนเพื่อน นี่นะเป็นการเชื่อม เดี๋ยวเราบอกเพื่อนก่อน โอเค เราก็บอกเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะว่าเดี๋ยวเราขอทำคลิปลง YouTube ก่อน ซึ่ง ก็อย่างที่เราบอกว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถเชื่อมด้วย Facebook Google Twitter WeChat คิว คิว แล้วก็ Discord Email นะคะ นี่ก็จะเป็นเชื่อมภายในเกมอีกทีนึงเนาะ ตอนแรกที่เราสมัครเข้ามาใช่ไหมทุกคนมันจะมีแค่ Facebook กับ Google ส่วนถ้าเราเข้ามาอีกมันก็จะมีให้เราเชื่อมอีกหลายอย่างเลย นั่นเองเนาะ อ่า อันนี้ก็คือข้อมูลเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็น log out ออกไป log out ออกไปเปลี่ยนบัญชีนะคะทุกคน ซึ่งเราสามารถ log out ให้ทุกคนดูได้นะแต่ ก็นั่นแหละ ตอนสมัครทุกคนก็รู้เองแหละว่าเขาให้เลือกระหว่าง Google กับ Facebook อยู่ที่ว่าทุกคนจะเลือกอะไรเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็น Google ก็ต้องจำอีเมลที่เราเชื่อมกับ Google นั้นก็คืออีเมลนั้นๆเนาะ อีเมลสมมติว่าเราเอาอีเมลขึ้นต้นด้วยตัว A เราก็ต้องเข้าอีเมลตัว A ซึ่งมันจะ save ให้ค่ะทุกคนในการเข้าครั้งต่อไป ก็สำหรับตัวละครที่ เป็นข่าวในจีนที่ชื่อว่าแมวอ้วนนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะทุกคนเป็นตัวนี้ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนจำได้ไหมเอ่ย ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเปิดให้เล่นฟรีหลายวันอยู่ค่ะ ตรงนี้คือจำนวนวันที่ให้เล่นฟรีนะคะ ส่วนถ้าใครที่อยากได้ถาวรก็ซื้อเอาค่ะใช้ หนึ่งหมื่นสามพัน ดาวนะคะทุกคน เห็นไหมทุกคน นี่ น้องแมวอ้วนที่ทุกคนเห็นเป็นข่าวนั่นเองค่ะ คือตัวนี้นะคะ เขาชื่อว่าเมนกินั่นเองนะคะทุกคน ถ้าเราอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ เขาน้องเขาเป็นสาย อันนี้นะทุกคนเป็นสาย jungle นะคะ เป็นป่าเนาะ ซึ่งตัวนี้เราบอกเลยว่าเล่นยากมากๆ ซึ่งพี่จีนแมวอ้วนคนนั้นน่ะ เขาเล่นเก่งมากเลยทุกคน คือเขาแบบชนะบ่อยมาก คือเราก็บอกว่ามันเล่นยากมาก นี่นะคะ วิธีการเล่นของตัวนี้นะ นี่อันนี้ก็คือการเป็นการพุ่งใส่ตีปุ๊บปุ๊บ จะบอกว่าต้องเป็นคนที่เล่นเก่งระดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วน้องแมวอ้วนตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่แบบเลือดเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่ามันเป็น jungle นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น skin ของน้อง นี่ทุกคน เป็น skin ของน้องแมวอ้วนนะคะ อันนี้จะเป็น skin คลาสสิกที่ออกข่าวนะตอนนี้ที่แมวอ้วนเล่นนะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากจะลองเล่นก็มาลองได้เลยนะคะ เห็นไหมทุกคนน่ารักใช่ไหม นี่แมวอ้วนที่เขาเล่นนะคะ เป็นตัวละครที่พี่จีนคนนั้นนะคะ เขาชอบมากๆเลยเนาะ แล้วเขาก็เลยได้ฉายาว่าแมวอ้วนนั่นเอง จริงๆแล้วมันชื่อว่าเมนกินะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมี skin อื่นๆอีกมากมายเนาะ skin อันนี้คือ skin ที่ไม่ได้เปิดให้เราเล่นฟรีนะคะ ที่แบบว่ามันไม่ขึ้นมาเนาะ เป็น skin ที่เราต้องซื้ออย่างเดียวเนาะ แต่ skin พวกนี้นะคะ คือ skin ที่เราเล่นฟรีทั้งหมดที่บอกว่าปลดล็อกอะค่ะ ส่วน skin ที่มันไม่ได้ขึ้นมาปลดล็อกคือ skin ที่เรามีแล้วถาวรนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลหน้าโปรไฟล์ นั่นเอง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยค่ะ อันนี้คือเรามาทำคลิปสอนเพราะว่าเห็นหลายคนเข้า HOK ไม่ได้ โหลดไม่เป็นทำยังไงเนาะ ซึ่งเราก็มาสอนให้แล้วนะคะ ฝากทุกคนแชร์ไปบอกทุกคนด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเล่นน้องแมวอ้วนนะคะ ต้องโหลด HOK ค่ะ เซิร์ฟ global ก็ได้ค่ะทุกคน ก็คือเซิร์ฟที่รวมทุกประเทศนั่นเองนะคะทุกคน ใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็นเซิร์ฟ global ที่รวมทุกประเทศเลยค่ะ มีพี่จีน มีฮ่องกง มีอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ อเมริกาก็มีนะคะทุกคน ไทย ญี่ปุ่น เกาหลี มีหมดเลยค่ะ อันนี้คือเป็นช่องแชทรวมนะคะทุกคนนี่ เห็นไหมคะว่าเขาจะคุยกันรวมๆเลย อันนี้จะเป็นของภูมิภาคฮ่องกงนะคะ หรือว่าจีนนั่นแหละ เห็นไหมทุกคนเขาก็จะคุยกัน บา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 ก็จะมีคนไทยเยอะแยะเลยค่ะที่เล่น HOK เนาะ ซึ่งคนไทยที่เล่น HOK เซิร์ฟจีนเราบอกว่าถ้าเป็นเซิร์ฟจีนก็จะมีแต่คนจีนและก็จะมีแต่ภาษาจีนนะคะ ซึ่งจะมีคนจีนคนไทยด้วยในเซิร์ฟจีน แต่ว่ามันจะเล่นยากกว่าเซิร์ฟ global แค่เซิร์ฟ global ก็ตึงแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ คนนี้บอกว่า Hi I'm from Thailand ใช่ค่ะทุกคน คนไทยที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็จะเวลน้อยๆนะคะ เราก็จะดูได้ง่ายๆเนาะ ซึ่งคนที่เข้ามาเล่นส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากแมวอ้วนที่เป็นข่าวแล้วตอนนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็คงอยากจะลองเล่น HOK HOK เป็นต้นฉบับของเกม อาร์ โอ วี นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวละครที่เข้า อาร์ โอ วี ไปก็มาจาก HOK นี่แหละค่ะทุกคน นี่เนาะเห็นไหมอืม ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นคนเวลน้อยๆเยอะ เพราะว่า มันดังเพราะแมวอ้วนที่เสียชีวิตไปนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ขอแสดงความเสียใจกับแมวอ้วนด้วยนะคะ เราเห็นข่าวนี้เต็มเฟซ TikTok เลยค่ะ และเราก็เห็นว่า คนอื่นนะคะ อยากจะโหลด HOK แต่โหลดไม่ได้ เราก็เลยจะมาสอนให้ค่ะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์ไปให้ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆของคุณดูด้วยนะคะ คนที่อยากเข้าวงการ HOK นะคะ แนะนำ HOK Global ดีกว่าค่ะ มันยังไม่ตึงเท่าเซิร์ฟจีนนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตึงกว่า อาร์ โอ วี แน่นอนค่ะทุกคน